บ่ว่าแปลงใดก็สิเป็นคือกัน
เป็นมาค่ะ
เห็นบ่
สวัสดีครับเกษตรกรรักบ้านเกิดฟาร์มครับมื้อนี้ก็พามาชมเขาอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับกับข้าวเจ้าหอมอรวีครับพี่น้องครับนี่อยู่ที่บ้านหนองโนครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับกับยายวิเนาะครับ ยายวิอันปีนี้เป็น ปีแรกมันบ่ครับเป็นปีแรกที่พ่อปลูกเนาะ
จ้า
เป็นปีแรกที่พ่อปลูกโอ้ยจับห่วงขึ้นมาให้เบิ่งกันนะครับ จับห่วงขึ้นมาโอ้ยสะอ่อนห่วงพี่น้อง ห่วงเดียวเด้นี่ ยาวขาดลากเป็นศอก พูดนะพี่น้อง หอมอรวีเป็นข้าวเจ้านะครับเป็นกระแสที่มาแรงนะครับตั้งแต่ปีกายนี่เนาะปีกายนี่เริ่มเป็นกระแสแห้งปีนี้กะบ่ตกคือเก่าครับ ไม่ตกเหมือนเดิมกับข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับความสูงโดยประมาณนี่เป็นเขาบ่สูงบ่เตี้ย
พอดี
เป็นเขาบ่สูงบ่เตี้ยพี่น้อง ลงไปก็สิเพียงคอบ่ เพียงเอิก
ยังเอิกค่ะ
เพียงเอิกเนาะเพียงเอิกเจ้าสูงเท่าใด
158
158ก็สิแสดงว่าเขาสิอยู่ประมาณเมตรนิดๆประมาณ
เมตร 30เมตร30เมตร30อยู่
เมตร10 เซน บ่เกินนี่นะครับ อาจจะ
อืม
บ่เกินนี่แหละเอา บวกลบ เมตร1 เมตรถึง1 เมตร 20ผมว่าโดยประมาณนี่บ่เกินนี่นะเอาเบิ่งจากสายตา เพราะว่าผมสูง170ลงไปนี่
แต่เป็น
เพียงแอว
แต่แบบว่ารวงมันต่ำหมายถึงว่า
นะครับ เป็นเขาที่ลักษณะโชว์ รวงมากเลยพี่น้องโชว์รวง นี่ครับเบิ้งอะไรเงี้ย เบิ้งอะไรเงี้ยแบบ ที่จัดเลย ถือว่า นะครับเป็น คิดว่าสิได้จากกิโลกรัม จากที่เจ้าของเฮ็ดนามาหลายๆปี
คิดว่าน่า สิได้ไร่ละอุ้มอยู่ค่ะ
ไรละอุ้มก็คือ
จ้ะ
อุ้มหนึ่งคือ 1,000 กิโลกรัม
แม่น
จักไรปะเนี่ย
อันนี้อยู่นี่3 ไร่
3 ไร่3 ไร่ก็คือ
สิประมาณ3 อุ้มนี่ล่ะ
3 อุ้มก็คือ3,000 กิโลกรัม
แม่น
3,000 กิโลกรัมแต่ว่าผมประเมินจากสายตาแล้วพี่น้องก็ อาจจะมีบวกอยู่ บวกอยู่แต่ว่าสิบวกหลายบวกหน่อยแต่ว่า3 ตันนี่ถึงแท้แน่นอน
เพราะว่ามันห่วงดกเนาะ
แม่นครับเป็นข้าวค่อนข้างที่จะรวงใหญ่นะครับพี่น้องนี่เบิ้ง ข้าวเจ้าหอมอรวีครับพี่น้องอุ้ยสะอ่อนห่วง ปีนี้ได้อยู่กินเขาไม้อยู่เขางามผู้ลงก้นว่าเขางามสิได้อยู่กินเขาไม้บ่บูเตะ <laughs> โอ้ยสะอ่อนพี่น้อง กำลังเหลืองกะ คิดว่า น่าจะอีกประมาณ
2 อาทิตย์เนาะ
2 อาทิตย์เนาะแม่นครับ มันก็เริ่มเหลืองหันจังซี่พี่น้อง คาดว่าประมาณ2 อาทิตย์นี่ พอเกี่ยวนี่ แต่ว่าหันเฮาสิเฮ็ดพันธุ์เฮาก็สิเก็บไว้แก่จักหน่อย
แกจักหน่อยอยู่
แก่จักหน่อยแต่ว่าอีก2 อาทิตย์นี่เหลืองกล้วย เหลืองกล้วย เขาอาจารย์เพิ่นก็บอกอยู่ว่า หันเอาไว้กินนี่อย่าให้มันแก่จัดเขาสายพันธุ์นี่ หอมขนาดเลยพี่น้องเพิ่นว่ายำเขาไปเนี่ย เลาะๆสิหมดนะ เหลือติดอยู่น้ำแขว
แม่นเพิ่นว่าอยู่
<laughs> เพิ่นว่าติดอยู่น้ำแขวกินยังสิหอมขึ้นมาอีกโอ้ยนี่พี่น้อง
นี่น่ะ
เอา
ห่วงน่ะ นี่
นี่หนึ่งรวงนี่พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้ครับ
งามคัก
ใส่ปุ๋ยยักเที่ยว
ใส่สองเที่ยวใส่แตกกอกับหลักลวง
ใส่สอง ใส่แต่กอกับแหลบหลวง มันเป็นงานวิจัยพื้นบ้านของอาจารย์ตุลาแก่งคำกล้านี่พี่น้องกับอาจารย์ที่เพิ่นวิจัยที่เพิ่นพัฒนาเพิ่นได้หาข้อสรุปเรื่อยๆนะครับ พยายามให้มันเพิ่นเป็นวิจัยพื้นบ้านอ่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ทดลองกับปุ๋ยเคมี ก็คือข้าวสายพันธุ์นี่ว่าง่ายๆซะปลูกบ่ใส่ปุ๋ยก็ได้กิน
แม่นเพิ่นว่าอยู่
กับข้าวสายพันธุ์นี่ปลูกบ่ใส่ปุ๋ยก็ได้กินอันนี้คือเรื่องจริงพี่น้องแต่
เพิ่นสิบ่ค่อยมักปุ๋ยปานใดเด้อัน
เพราะว่า หนึ่งหันพี่น้องเกษตรกรเองนี่สิปลูกไว้กินนี่ หนึ่งล่ะบ่เปลียงปุ๋ย
บ่ต้องใช้ปุ๋ยหลาย
บ่ต้องใส่ปุ๋ยหลายอ่ะอันนี้อีกงานหนึ่งมันบ่
แม่น
มาเบิ่ง อีกงานหนึ่งพี่น้อง
อันนี้ก็กำลัง คิดว่าสิได้เกี่ยวพร้อมกันอยู่
พร้อมกันครับหันเข่าหันมันซุ้มพร้อมกัน
นี่ อันนี้ผัดเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งข้าวหอมสยาม
ตัวนี้เป็นหอมสยามเด้อพี่น้อง
หอมสยามหนึ่ง
อันนี้เป็นหอมสยามหนึ่งสำหรับผู้ใดตามหาเด้อครับ สำหรับคลิปนี้อาจจะยาวจักหน่อยอันนี้หอมสยาม ลักษณะห่วงต่างกันอยู่เดิพี่น้อง
อันนี้ห้องสั่นแต่แห่งกะละแง่จับที่เม็ดน้อยกว่า
ห่วงต่างกัน เม็ดหน่อยกว่า
แต่เวลาเกี่ยวเราก็ได้ผลผลิตเป็น ไรละอุ่มอยู่นี่
ลักษณะ อันนั้นนี่ห่วงสิเป็นปั้นเป็นปั้นลักษณะห่วง ก็คือ ละแง่ที่มันออกมาแบบเนี้ยพี่น้อง มันสิแตกออกไปอีก เนี่ย อันนั้นของหอมอรวีอันนี้ก็
หอมสยาม
หอมสยาม
ก็หลายอยู่
หนึ่งนะพี่น้องสำหรับผู้ใด อยากได้เด้อครับฤดูกาลนี้เอาไว้เฮ็ดพันธุ์ในรอบหน้าผู้ใดอยากได้ก็ ยังโทรเข้ามาสอบถามนะครับสิเปิดจองทางเพจ นะครับ อันนี้ก็เขานี่ ไม่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางนี่พี่น้อง จากเกษตรกรโดยตรงนะครับ จากเกษตรกรโดยตรงเลยนะครับเฮา จากเกษตรกรนะครับถึงผู้บริโภค ถึง ผู้ขายนะครับก็คือ อันนี้เป็นข้าวหอมสยามโอ้พี่น้อง ใสดีเนาะ ใสติ้งเลยนี่พี่น้อง
อันนี้ตอนอันนี้ต้านทานโรค
อันนี้ใสติ้งเลยพี่น้อง แล้วเบิ่งแล้วก็สิเตี้ยกว่า หอมอรวี
แมน
สิอยู่ประมาณ90
90 เซน
เออ90 เซนได้พี่น้องนี่หันเรื่องลมบ่ต้องห่วง
บ่
บ่ล่ม
บ่ล่ม
<laughs> บ่ล่มอาจสิมีหม่องงามแน่นั่นอันสูงก็หมูจักหน่อยก็สิเต็มที่บ่เกินเมตรหนึง นะครับ นี่ อันนี้เบิ่งสิให้รักเบิ่งห่วงโอ้ยพี่น้อง
สะออนเนาะ
เม็ดใสติ้งลิงเลย อันนี้ข้าวเจ้าหอมสยามหนึ่ง เดี๋ยวไปเบิ้งอันนี้หอมมะลิวีอีกแปลงทั้งทึงเนาะขึ้นใช้ได้ฟองนี่
พูดไปพูดออก